สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะคุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนวรรณคดีนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเรื่องอิศรญาณภาษิตค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นการบันทึกคลิปวิดีโอนะคะกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสิบสอง นะคะ แล้วก็ครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะสไลด์สวยๆจากเพจภาษาไทยไม่จั๊กกะเดียมด้วยค่ะ อิศรญาณภาษิตนะคะสำหรับหนังสือวรรณคดีของเราเนาะเล่มสีฟ้านะคะตอนนี้เด็กๆสามารถเปิดตามได้เลยนะคะหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปเลยนะคะ อิศรญาณภาษิต ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นภาษิต เอ๊น่าจะเป็นวรรณคดีแนวไหนคะเด็กๆ
สุภาษิตค่ะ
เป็นภาษิตเป็นคำสอนนะคะแน่นอนหนูต้องเจอสุภาษิตในนี้แน่นอนนะคะะผู้แต่งค่ะก็คือหม่อมเจ้าอิศรญาณ วรรณคดีเรื่องนี้นะคะแต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะโดยมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาค่ะว่า รัชกาลที่สี่เนี่ยท่านตรัสว่าหม่อมเจ้าอิศรญาณเนี่ย ดูไม่ปกตินะคะดูทำอะไรผิดแปลกๆไปจากคนทั่วๆไปเหมือนกับโดนหาว่าเป็นคนบ้าค่ะซึ่งก็ทำให้หม่อมเจ้าอิศรญาณนะคะเกิดความรู้สึกน้อยใจ ก็เลยได้แต่งวรรณคดีเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ อาจจะเรียกว่าภาษิตอิศรญาณหรือว่าอิศรญาณภาษิตก็ได้นะคะเนื้อหาในเรื่องนี้ก็จะเป็นของคำสอนนะคะเป็นเรื่องของคำสอนค่ะแต่บางครั้งถ้าเราอ่านๆไปเราอาจจะสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงแบบเสียดสีประชดประชันน้อยใจไม่พอใจก็เพราะว่า เหมือนกับ ความรู้สึกของผู้แต่งอะความรู้สึกของหม่อมเจ้าอิศรญาณอะเหมือนเราโดนโดนว่าว่าเราเป็นบ้านะคะซึ่งจริงๆในมุมมองครูนะคะครูมองว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ย ใครที่ทำอะไรผิดไปจากขนบผิดไปจากที่ทำทำกันเนี่ยก็อาจจะโดนหาว่าเป็นคนบ้าแต่ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันนะคะในยุคที่เราเนี่ยมีความแบบเปิดกว้างได้มากขึ้นแล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นนะคะโอ้โหถ้าเราไปเกิดในยุคนั้นเนี่ยเราก็อาจจะโดนมองว่าเราเป็นคนบ้าก็ได้ทั้งที่จริงๆเราแค่เป็นตัวของตัวเองนะคะแต่อันนี้ครูก็ไม่ได้บอกนะคะว่า หม่อมเจ้าอิศรญาณเนี่ย แปลกหรือไม่ใช่คนแปลกแต่อย่างใดครูแค่อันนี้ครูเสนอความคิดเห็นของตัวเองนะคะจริงๆแล้วท่านอาจจะแค่เป็นตัวของตัวเองก็ได้นะคะ เรามาดูลักษณะคำประพันธ์นะคะเรื่องนี้แต่งด้วยกลอนเพลงยาว กลอนเพลงยาวนะคะก็เหมือนกับกลอนสุภาพหรือว่ากลอนแปดนั่นเองค่ะแต่ว่าจะขึ้นด้วยวรรครับ วรรครับก็คือวรรคที่สองนะคะในกลอนมันก็จะมีวรรคสดับ รับรองส่ง ใช่ไหมคะกลอนแปดก็จะมีสดับรับรองส่ง กลอนเพลงยาวนะคะจะขึ้นด้วยวรรครับก็คือวรรคที่สอง แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าเอยนะคะอันนี้คือลักษณะของกลอนเพลงยาวนะคะ อิสรญาณภาษิตนะคะมีเนื้อหาคือให้ข้อคิด คติเตือนใจเป็นคำสอนนะคะสอนในการปฏิบัติตน สอนมุมมองเกี่ยวกับชีวิตสอนวิธีคิดนะคะการอยู่ในสังคม แล้วก็บางครั้งเราอ่านไปเนี่ยเราอาจจะจับน้ำเสียงแบบเน็บแนมเสียดสีประชดประชันก็อย่างที่บอกนะคะว่ารู้สึกแบบน้อยใจไม่พอใจ บางครั้งเนี่ยน้ำเสียงของผู้แต่งมันก็เหมือนแทรกเข้าไปในบทประพันธ์นะคะเราสามารถจับน้ำเสียงตรงนี้ได้อ่าเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกัน อ่ามาเลยค่ะเด็กๆตรงนี้นะคะจะอยู่ที่หน้าเก้าสิบเจ็ดนะในมือของเด็กๆเปิดตามได้เลยนะคะ อ่าให้เด็กๆขีดเส้นใต้จดแทรกเข้าไปในหนังสือของเราได้เลยนะคะอาจจะได้ใช้ในการสอบได้ด้วยนะคะเรามาเริ่มแปลกันเลยนะคะ อิสรญาณภาษิตนะคะอันนี้บทแรกค่ะ อิสรญาณชาญกลอนอักษรสารเทศนาคำไทยให้เป็นทานโดยตำนานสุภอัตสวัสดี อ่าตรงนี้ครูขอให้เด็กๆขีดเส้นใต้นะคะ เดี๋ยวครูจะทำเครื่องหมาย ขีดเส้นใต้อิสรญาณชาญกลอนค่ะตรงนี้เขียนว่าเป็น ชื่อผู้แต่งนะคะตรงนี้เป็นชื่อผู้แต่งเด็กๆจดเข้าไปในหนังสือของหนูเลยนะคะ เขาก็เริ่มต้นขึ้นมาด้วยวรรครับเนาะวรรคที่สองอย่างที่บอกกลอนเพลงยาวเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย วรรคที่สองนะคะผู้แต่ง ครูใช้คำนี้เลย ต่อไปนะคะเทศนาคำไทยให้เป็นทานตรงนี้เป็นอะไรคะเด็กๆเทศนาคำไทยให้เป็นทาน แต่งเพื่อเทศนาตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
สอนค่ะ
อ่าจุดประสงค์ใช่ไหมคือสอนนะคะจุดประสงค์ในการแต่งเพื่อเป็นคำสอนนะคะ จุดประสงค์ จดลงไปเลยค่ะเด็กๆ จุดประสงค์ในการแต่งนะคะเพื่อเทศนาเพื่อสอนแล้วก็เพื่อเป็นการเป็นทำบุญทำทานด้วยนะคะ อ่าก็ตรงนี้ก็จะแปลได้ว่าหม่อมเจ้าอิสรญาณผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการแต่งกลอนนะคะก็แต่งคำกลอนสุภาษิตโบราณขึ้นมานะคะเพื่อเอาไว้เตือนใจคน ให้เป็นบุญเป็นการทำทานอ่ะเด็กๆจดลงไปในหนังสือได้เลยนะตรงที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ ต่อนะคะ สำหรับคนเจือจิตจริตเขลาด้วยมัวเมาโมมากในซากผีต้องหาม้ามโนมัยใหญ่ยาวรีสำหรับขี่เป็นม้าอาชาไนยนะคะ สำหรับคนเจือจิตจริตเขลานะคะเขลาตรงนี้มันมันคือความโง่ก็จริงค่ะแต่มันไม่ใช่โง่แบบ ไม่เข้าใจอะไรนะมันคือความ เห็นผิด มองมองในสิ่งที่แบบ เป็นเหมือนโง่เขลาเบาปัญญา แต่ว่ามันมันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้หมายถึงแบบไม่ฉลาด เรียนไม่เก่ง ไม่ใช่แบบนั้น แต่หมายถึงคนที่ไปลุ่มหลงในสิ่งที่ผิดอะค่ะ เข้าใจผิดมองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วคือเขาเห็นผิดไปลุ่มหลงกับสิ่งที่เป็นความชั่ว ดังนั้นจะต้อง ฝึกใจให้รู้เท่าทันกิเลสนะคะ บังคับใจตัวเองให้เหนือกิเลสเราจะได้ไปสู่ความสุขได้นะคะอ่าเด็กๆขีดเส้นใต้โมตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ โมนี้คือโมหะ โมหะแปลว่าความลุ่มหลงนะคะ ไปลุ่มหลงในสิ่งที่ผิดอ่าขีดเส้นใต้นะคะ บทต่อไปนะคะ ชายเข้าเปลือกหญิงเข้าสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาใส เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจรักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ อ่ะครูครูถามนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขามีการเปรียบชายเหมือนข้าวเปลือก และผู้หญิงเหมือนกับข้าวสาร เออทำไมถึงเปรียบแบบนี้เด็กๆรู้ไหมคะ ลองแสดงความคิดเห็นนิดหนึ่งค่ะ ใครก็ได้ มีไหมคะทำไมผู้ชายถึงเป็นข้าวเปลือก และทำไมถึงเปรียบผู้หญิงเป็นข้าวสาร มีใครอยากแสดงความคิดเห็นไหมคะ แสดงผิดไม่เป็นไรนะคะ เราเราลองแสดงความคิดเห็นดู มีไหมคะลูก อ่าไม่มีเนาะ อ่าตรงนี้เป็นการเปรียบนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง เขาก็สอนว่าชายเหมือนข้าวเปลือกผู้หญิงเหมือนข้าวสาร แล้วก็สอนอีกว่าต้องรู้จักน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นะคะ ขีดเส้นใต้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า แปลว่าอะไรคะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ต้องพึ่งกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่ชายหญิงต้องรู้จักพึ่งพาอาศัยนะคะ ดีมากค่ะ ต่อไปเราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจตรงนี้สอนว่าอะไรคะ สอนว่าอะไรลูก
ให้รักกันไว้ค่ะ อย่าเกลียดชัง
อันนั้นอันนั้นจะเป็นวรรคสุดท้ายนะคะ รักกันไว้อย่าเกลียดชังเป็นวรรคสุดท้าย อ่ะ อันนี้ ก็ก็ถือว่าตอบถูกนะคะ เอาวรรคที่สามเราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ อันนี้คือสอนว่าอะไรคะ ใจ
ใจเขาใจเรา
ใช่ ตรงนี้คือใจเขาใจเรานะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะ เขียนนะคะ เด็กๆจดแทรกเข้าไปได้เลยนะ ตรงนี้ ใจเขาใจเรา ก็คือคิดถึงจิตใจผู้อื่นนะคะ คิดถึงมุมมองของคนอื่นบ้างว่าในสถานการณ์แบบนี้เขาจะพอใจหรือเปล่า เขาจะโอเคไหม ใจเขาใจเรานะคะ อ่า แล้วก็อย่างที่หนูตอบเมื่อกี้นะ ให้รักกันดีกว่าเกลียดกัน ก็คือวรรคสุดท้ายนะคะ อ่ะ เรามาดูว่าชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ข้าวเปลือกเนี่ยเวลาเราเอาไปโยนลงดินมันก็เจริญงอกงามได้ใช่ไหมคะ อ่า เป็นต้นข้าวใช่ไหมลูก แต่ผู้หญิงเนี่ยมันเหมือนกับข้าวสาร ถ้าเอาไปโยนลงดินมันจะเกิดเป็นต้นข้าวขึ้นมาใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ผู้หญิงเหมือนกับข้าวสารเนี่ยเอาไปปลูกก็ไม่ได้เจริญงอกงาม ดังนั้นในสมัยก่อนเนี่ยหนูคิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยอะไรดีกว่ากันคะ เกิดเป็นผู้หญิงกับเกิดเป็นผู้ชายหนูคิดว่าอะไรดีกว่า
ผู้ชายค่ะ
ใช่นะคะ ก็คือผู้ชายเนี่ยเขา มีชีวิตที่มีการงาน มีความรู้ เจริญงอกงาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ หญิงชายก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันใช่ไหมคะ เหมือนกับหัวหน้าครอบครัวออกไปทำงานหาเงินเข้าครอบครัวอย่างเงี้ย แต่ผู้หญิงก็ต้องเป็นแม่บ้านเนาะ ดูแลลูก ดูแลบ้านให้สะอาด รับผิดชอบหน้าที่ แม้ว่าเราจะไม่ได้หาเงินเข้าบ้าน แต่ว่าเราก็ดูแลครอบครัวให้มีความสุข คือหญิงชายเนี่ยจะต้อง รู้จักเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือกัน เหมือนกับสำนวนที่ว่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า นะคะ ต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะคะ แล้วก็ให้รักกันดีกว่าเกลียดกันค่ะ บทนี้นะคะ ผู้ใดดีดีต่ออย่าก่อกิจ ผู้ใดผิดผ่อนพัก อย่าหักหาญ สิบดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพาล เป็นชายชาญอย่าเพ้อคาดประมาทชาย อ่า ตรงนี้นะคะก็สอนว่าใครที่ดีกับเราเราก็ดีต่อไป ส่วนใครที่ไม่ได้ดีกับเราก็อย่าไปโกรธ อย่าไปโกรธเขา ให้อภัยเขา อ่า นะคะ อย่าไปหักหาญน้ำใจเขานะคะการทำดีมาสิบครั้งนะคะ แต่ถ้าหนูทำผิดทำพลาดแค่ครั้งเดียว ทำชั่วแค่ครั้งเดียวนะคะ ความชั่วนั้นเนี่ยอาจจะทำลายความดีที่หนูเคยสร้างมาทั้งหมด ก็เป็นไปได้ วรรคสุดท้ายนะคะ ผู้ชายด้วยกันเนี่ยเขามีศักดิ์ศรี อย่าไปดูถูกศักดิ์ศรีผู้ชายด้วยกัน ถ้าจับน้ำเสียงตรงนี้ดีๆนะคะ มันมีน้ำเสียงของการแบบน้อยใจนะ เออเราก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน อย่ามาดูถูกศักดิ์ศรีผู้ชายกันประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะรักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้นรักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมายมิใช่ตายแต่เขาเราก็ตายแหงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดา อ่ะ ตรงนี้จะเป็นสำนวนนะคะก็คือรักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อเด็กๆขีดเส้นใต้แล้วก็จุดสำนวนแทรกลงไปนะคะ หน้าเก้าสิบเจ็ดนะ พิมพ์เดี๋ยวครูพิมพ์ให้ตรงนี้นะคะเด็กๆเขียนลงไปเลยนะในหนังสือตัวเอง รักยาวให้บั่น รักสั้น ให้ต่อ ตรงนี้นะคะคือถ้าใครที่แบบ อยากจะอยู่ด้วยกันนานๆมีความรักอย่างยาวนานนะคะแล้วก็จะต้องรู้จักตักเตือนกันค่ะ ตรงนี้ไม่ดีนะ แต่ถ้ารักสั้นก็คืออยากจะอยู่ ด้วยกันสั้นๆระยะสั้นๆแล้วก็เลิกคบกันไปก็ปล่อยให้เขาทำผิดไปเรื่อยๆนะคะยกตัวอย่างสถานการณ์เช่นการเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยสมมุติว่าเรารู้ว่าเพื่อนเราอ่ะ อ่าไม่ได้เข้ามาเรียนหรือล็อกอินเข้ามาเรียนแต่ว่าไม่ได้นั่งเรียนอยู่หน้าจอ แบบเนี้ยดีหรือไม่ดีคะล็อกอินเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เรียนแบบนี้ดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
เออแล้วถ้าหนูรู้ว่าเพื่อนสนิทของหนูทำแบบเนี้ยหนูจะเตือนเพื่อนไหมว่า ทำแบบนี้ไม่ได้นะเธออะเข้ามาเรียนเธอก็ต้องนั่งเรียนจริงๆนะต้องตั้งใจฟังนะไม่ใช่แค่เข้ามาเราไม่เรียนนะ ไม่ใช่แค่เข้ามาเช็คชื่อนะหนูจะเตือนเพื่อนรักของหนูไหมคะ
เตือนค่ะ
อ่าแบบนี้เรียกว่ารักยาวให้บั่น เราอยากอยู่ด้วยกันยาวๆเรารักเพื่อนเราเราต้องตักเตือนค่ะ แต่ถ้าเราไม่สนใจเออช่างมันมันจะเรียนไม่เรียนนะคะอันนี้ก็ปล่อยไปไม่ตักไม่เตือนเรียกว่ารักสั้นให้ต่อ นะคะคือบางทีเนี่ยมาเตือนกันเนี่ย ก็ไม่พอใจหรอกไม่มีใครอยากให้ใครมาว่าเราหรอกแต่เตือนด้วยความรักแล้วเราเข้าใจเราจะได้อยู่ด้วยกันได้นานๆแบบนี้เรียกว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อนะคะ อ่ามิใช่ตายแต่เขาเราก็ตายแหงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดาคนทุกคนต้องตาย จริงไหม เออแต่ว่าทำยังไงที่ตายไปแล้วแบบจะไม่ละอายใจกับเทวดาว่าเออเราแบบเป็นคนชั่วมาก่อนนะ นะประมาณนี้อ่ะตรงนี้ขีดเส้นใต้เทวดาค่ะเทวดาเป็น ความเชื่อ เป็นคุณค่าด้านไหนคะเด็กๆ ความเชื่อเป็นคุณค่าด้าน ด้านสังคมวัฒนธรรมอ่ะเด็กๆจดลงไปค่ะเทวดาเป็นความเชื่อนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคุณค่าด้านสังคมวัฒนธรรมเป็นความเชื่อเรื่องเทวดา บทต่อไปนะคะ อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อยน้ำตาลย้อยมากเมื่อไรได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมาส่องดูหน้าเสียทีหนึ่งแล้วจึงนอน อ่ะตรงนี้ก็เป็นเป็นบทอาขยานของเราเนอะด้วยนะคะเป็นบทสุดท้ายนะคะก็คืออย่าดูถูกการทำบุญนะคะว่าเออเราทำบุญน้อยเราจะได้บุญน้อยจริงๆการทำบุญเนี่ยค่อยๆทำไปทีละนิดสั่งสมบุญไปทีละนิดนะคะเหมือนกับน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆสั่งสมทีละนิดทีละนิดมันก็จะได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยคนที่ทำบุญน้อยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้บุญน้อยกว่าคนที่ทำบุญมาก ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่ดีแล้วก็สม่ำเสมอ นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ให้เรารู้จักพิจารณาตนเองนะคะ อ่าไม่ใช่ว่าทุกวันก่อนนอนต้องส่องกระจกว่าสวยยังไม่ใช่หนูต้องพิจารณาตนเองว่าวันนี้เราทำดีทำชั่วอะไรมานะคะเรา พูดจาดีๆกับคนในครอบครัวเราไหม เออเราเป็นพี่ที่ดีหรือเปล่าเราดูแลน้องเราดีหรือเปล่าเราช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านทำความสะอาดหรือเปล่านะคะหรือว่าเราพูดไม่ดีกับเพื่อนหรือเปล่าเรายืมเงินเพื่อน เออแล้วเราลืมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหหลายประเด็นเลยหรือว่าเราทำห้องรกหรือเปล่านะคะเราต้องให้เพื่อนทำเว้นห้องอยู่คนเดียวหรือเปล่าเราพิจารณาตนเองแล้วก็แก้ไข นะคะเราช่วยเพื่อนทำงานกลุ่มหรือเปล่าประมาณนี้นะคะรู้จักพิจารณาตนเองนะคะเขาก็เอาการส่องกระจกมาเป็นเปรียบเทียบนะคะจริงๆไม่ได้หมายถึงให้เราไปส่องกระจกหรอกแต่หมายถึงให้เราพิจารณาตนเอง บทนี้เด็กๆขีดเส้นใต้บุญกรรม บุญกรรมเป็นอะไรคะเด็กๆ บุญกรรมเป็นความเชื่อเป็นคุณค่าด้านไหนคะเด็กๆ
สังคมวัฒนธรรมค่ะ
ดีมากค่ะเป็นคุณค่าด้านสังคมวัฒนธรรม อ่านะคะโอเคค่ะสำหรับในคาบนี้นะคะเดี๋ยวครูขอ อ่า หยุดอัดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในคลิปวิดีโอที่สองนะคะสำหรับบทอื่นๆวันนี้ครูก็ขอแปลไว้หกบทแรกนะคะในส่วนที่เป็นบทของ อ่าตั้งแต่ต้นจนถึงจบบทอาขยานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามแปลต่อนะคะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจบคลิปวิดีโอแรกไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ